Good morning, everyone. Hello, everyone. Hello. สวัสดีทุกคนนะคะ Welcome to my garden. วันนี้เราเห็นพริกนะทุกคน มันใหญ่และหนักมาก มันค้ำต้นมันไว้ So big. แล้วก็ lemongrass นะคะ ต้นตะไคร้นั่นแหละจ้ะนะเขาขึ้น ก็จะเอาเขาไว้แบบนี้นะคะ เวลาหิมะตกก็จะหาอะไรมาคลุมนะ ก็ว่าจะเอาอะโวคาโดลงดินนะ เพราะว่าเขาอยู่ในกระถางรากเขาขดนะอะโวคาโด look dead. ช่วงนี้เข้าหน้า fall แล้วนะคะทุกคน fall season ก็จะยุงเยอะมาก Too much mosquito fall season and very big. พามาชมสวนนะคะ ไอตัวขมิ้นนี้ก็จะเก็บไว้อย่างนี้นะคะ ก็จะหาถังมาคลุมช่วงหิมะมันตกเนาะ ถ้าพวกนี้มันเป็นหัวแล้วอ่ะมันไม่ตายนะทุกคน อันนี้มาเก็บเอาไปกินหน่อยนะ โอ้ zucchini. You see my zucchini? บวบกำลังมีลูกให้กินนะคะทุกคน เราก็คิดว่าจะไม่ได้กินอ๋อดิวผักชีลาวโอ้ละ Alright. Zucchini บวบฝรั่ง เอาไว้ด้านบนนู่นนะคะนะผัก ดอกไม้กำลังงามทุกคน โอ้ย you see แคปไปซูม <gasps> เหมือนแบบจะเก็บมากินได้แล้วนะ เอาไว้ก่อนนะคะ เอาไว้ให้หนอนเขากินก่อน <laughs> Sweet basil, Thai sweet basil. Kale. โอ้ยยุงเยอะ โอ้ย too much mosquito, guy. Mosquito. Get out from here. Not mosquito. ยุงเยอะมากทุกคน ยุงมีแต่ตัวใหญ่ๆ ดอกไม้ ดอกชบา ภาษาอังกฤษก็ Rose Chinese มีหลายชื่อ มีหลายชื่อ เขามีหลายชื่อ อันนี้ลูกบอกว่าแม่ อาหารนกมันหมดแล้วนะ เมื่อไรเธอจะไปซื้ออาหารมาใส่ให้นกมากิน ก็เลยบอกเอาไว้ก่อนลูก เอาไว้ก่อนเนาะ เพราะว่ายังไม่ทันได้ไปDollar Tree นะคะ ก็เลยยังไม่ได้ไปซื้อมาให้เขา เดี๋ยวเราจะต้องหาพื้นที่ลงต้นอะโวคาโด ย้ายแล้วก็ให้เขาไปนะคะ ให้เจ้าของบ้านเข้าไป ปีนี้เจ้าของบ้านอุตส่าห์ไม่ขึ้นค่าเช่าบ้าน ทุกคนเราอาจจะไปหาช้าหน่อยเนาะ แต่เราก็จะพยายามไปนะคะ เพราะว่าเรามีออเดอร์เข้าเนาะ pre-order เข้าถักงานไม่ทันจ้ะทุกคน ว่าจะไปขายของที่งานวัดด้วย ช่วงเดือนสิงหาฝังลูกนิมิต มี2วัน เราไม่รู้ว่าเราจะได้ไปไหม เพราะว่าเราถักงานไม่ทันทุกคนถักคนเดียว แล้วก็งานที่ลูกค้าจะเอาน่ะ pre-order มีแต่งานตัวใหญ่ๆทุกคน มีแต่งานไซส์แบบสูง10นิ้วอะนะ8นิ้ว10นิ้วอะเราถักไม่ทันทุกคน แล้วงานมันถักยากเนาะ แล้วทีเนี้ยแล้วมันถักงานด้วยใช้เวลาถักงานด้วย เราเพิ่งจะถักช้างไปได้2ตัว แล้วก็มีงานตัวใหม่เข้ามานะคะ เป็นงานถักตัวสติชนะ แล้วก็ถักไอตัวนกฮูกนะ ตัวสูง10นิ้วทุกคน 8-10 นิ้วสติชนี่มี2ตัวนะคะ ลูกค้าสั่งเนาะ ลูกค้าสั่งบอกว่าขอให้ถักตัวสติชให้หน่อย ก็เลยถักไม่ทันทุกคน ถักงานให้เขาไม่ทัน แล้วงานตัวเองก็ยังไม่ได้ถักที่จะเตรียมไปขายที่งานวัด <laughs> นะ มันถักไม่ทัน ก็มีบางคนนะคะ ถามเราว่าถักไว้เต็มสต็อกอย่างเงี้ย เงินก็กองสิ แล้วจะขายได้ยังไงอะไรเงี้ย ไม่ต้องมา worry กับฉันค่ะ เอาชีวิตของคุณให้รอดก่อนนะคะ ไม่ต้องมา worry กับฉัน ของฉันไม่มีวันหมดอายุ ไม่เสียไม่บูดไม่เน่านะคะ ไม่ต้องมา worry กับฉันเนาะ เอาชีวิตของคุณให้มันรอดก่อนนะคะ เห็นได้ข่าวว่า USCIS นะคะ จะประกาศเลิก Green card ใบเขียว <laughs> green card ใบเขียว 2 ปี 10 ปี ถ้าใครทำผิด กฎนะ คือ 1 โดนตำรวจจับอาชญากรรมอะไรก็แล้วแต่นะคะทำผิดกฎนะคะ หนึ่งครั้งก็คือถูกยกเลิก green card โดยทันที โดยไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เอาชีวิตของคุณให้รอดก่อนนะคะ ก่อนที่คุณจะมาวุ่นวาย ในธุรกิจของฉันนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็ถามว่า ธุรกิจของเธอเนี่ยต้องมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เราได้แค่รับฟังแต่เราไม่ทำตามนะคะ ถ้าคุณอยากให้ทำตามคุณไปเปิดธุรกิจของคุณเองเลย คุณไปเปิดร้านของคุณเองเลยนะคะ ไปจดทะเบียนการค้าเหมือนที่เราจด คุณไปจดเองเลย คุณจะขายอะไรก็เรื่องของคุณนะคะ คุณไม่ต้องแบบว่า มาบังคับฉันให้ทำแบบว่าทำตามไอเดียคุณทำตามคำแนะนำของคุณนะคะนะอันนี้มันเป็นร้านของฉัน ฉันจะทำยังไงก็ได้ ฉันรับฟัง ฉันรับคำแนะนำ ฉันจะเอาไปปฏิบัติหรือไม่ไปปฏิบัติอันนั้นมันก็เรื่องของฉัน เพราะว่าถ้าไอเดียของคุณมันทำให้ฉันแบบบรรเจิด ฉันจะเอาไปใช้ แต่ไอเดียของคุณมันไม่ได้ทำให้ฉันบรรเจิด ฉันก็ไม่เอามาใช้ เพราะว่าในการเปิดร้านธุรกิจของฉันเองนะ ฉันคิดไอเดียของฉันเอง ฉันมีไอเดียของฉันเอง เป็นแรงบันดาลของฉันเองนะ ที่ฉันไปเปิดร้าน แล้วก็ต้องขอบคุณพี่แหววนะคะ ที่มาทำให้ไอเดียของฉันบรรเจิด และได้รับคำแนะนำจากพี่แหวว เยอะมากทุกคนนะ เยอะมากแล้วพี่แหววไม่เคยมาบังคับนะคะว่าให้ทำตัวนู้นสิตัวนี้สิตัวนั้นสินะไม่เคยนะคะ เขาเคารพการตัดสินใจนะ คนไทยบางคนที่อาศัยอยู่ในอเมริกาจะให้เกียรตินะ จะให้เกียรติในการตัดสินใจ แต่คนไทยบางคนที่อาศัยอยู่ในอเมริกา จะ ไม่ได้ให้เกียรติในการตัดสินใจของเรานะ เห็นว่าคุยกับเราได้ เห็นว่าพูดกับเราได้นะ แล้วก็เหมือนจะแบบว่าเชิงบังคับ เชิงพูดเชิงบังคับนะ พอเราไม่ทำตามปุ๊บนะ ไม่ทำตามไอเดียของเขา ถ้าเราทำตามไอเดียของเขา เขาจะได้เอาไปพูดได้ไงเนี่ยมันทำตามฉันอะไรโน่นนี่นั่นร้านมันถึงปังอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะคะ เราทำตามความต้องการของเราเองนะ ถ้าคุณอยากแนะนำใครสักคนนะคะ ให้ทำแบบตามคุณ คุณไปเปิดร้านของคุณเองเลยตัดปัญหานะคะ ตัดปัญหาตรงนี้นะคะ ไม่ต้องมาไปแนะนำคนนู้นคนนี้แบบว่าเชิงบังคับ พอเขาไม่ทำตามแล้วก็โกรธเขาแล้วก็ดราม่าเขา อย่าหาทำนะคะ ซึ่งมันเป็นสันดานสถุนมากที่แบบว่า ส่อให้เห็นแล้วแบบว่าเขาไม่อยากคุยกับคุณก็เพราะอย่างเนี้ยก็เพราะคุณเป็นอย่างเงี้ยนะ คุณก็ต้องดูตัวคุณด้วยว่า คุณเปิดธุรกิจมา ธุรกิจของคุณมันปังอะไรบ้างไหมก่อนที่ว่าคุณจะมาแนะนำเขาจะมาบอกเขานะคะเขารับคำ แนะนำนะคะ เขาจะเอาไปปฏิบัติตามหรือไม่ปฏิบัติตามอันนั้นมันสิทธิ์ของเขา เพราะว่ามันเป็นร้านของเขา เขาจดทะเบียนการค้า เขาเสียเงินของเขาทุกปีนะ บางคนก็บอกว่าทำไปทำเล่นๆหัวๆไปเป็นอาชีพรองอะไรแบบประมาณเนี้ย มันก็คงไม่เป็นอาชีพรองแล้วค่ะทุกคนเอ้ยนะมันจะเป็นอาชีพรองได้ไง ถ้าเป็นคุณอะคุณเล่นไปจดทะเบียนการค้านะ เล่นไปจดทะเบียนการค้า แล้วก็ คุณเสียเงินให้สรรพากรทุกปีอะ คุณทำเล่นเหรอ คุณทำเล่นทำหัวเหรอถามจริงนะ ถ้าอยู่ไทยอะคุณจะทำเล่นทำหัวนั้นเรื่องของคุณนะคะ แต่ว่าอยู่ในต่างแดนอะ คุณกล้าทำเล่นทำหัวเหรอนะคุณกล้าทำแบบนั้นเหรอ อันไหนมันไม่ใช่ของคุณนะคะ คุณก็สามารถที่จะพูดได้นะ แต่ว่าลองไปเป็นของคุณเองสิ ลองคุณเสียเงิน ลองคุณแบบลงทุนเองสิ คุณจะกล้าทำเล่นอยู่เหรอ คุณจะกล้าทำเล่นทำหัวอยู่เหรอนะทุกคน แล้วก็ว่าอู้ทำไมแบบเงียบจัง ไม่มีออเดอร์เหรอ นู่นนี่นั่นคุณรู้ได้ยังไงว่าฉันไม่มีออเดอร์ คุณรู้ได้ยังไงว่าฉันไม่มีออเดอร์ ฉันมีออเดอร์ งานฉันล้นมือ ฉันถักงานไม่ทันนะเจ้าขา ฉันถักงานไม่ทันนะ ถ้าคุณอยากทำอะไรอ่ะ คุณไปเปิดร้านของคุณเองเลยนะคะ นะ อย่ามาบังคับเขาให้เขาทำตามเหมือนคุณ พอเขาไม่ทำตาม คุณก็มาดราม่า คุณก็มาพูดแบบในด้านลบๆให้กับเขานะคะ บางทีเขาอาจจะพูดนิ่มแบบรักษาน้ำใจนะคะ แต่คุณก็ไม่รู้นะคะ ไม่รู้ตัวเองนะ ตรงนี้นะคะก็เลยมาตอบคำถาม มาพูดมาตอบคำถามนะคะ ว่า อย่ามายุ่งกับฉันเลย นี่คือธุรกิจแรกของฉันในอเมริกา ปล่อยฉันเถอะ เพราะว่าคุณก็ไม่เคยมีประสบการณ์ในการเปิดร้านในนี้นะคะ คุณ อาจจะมีประสบการณ์ในการเปิดร้านในประเทศไทย แต่ก็ดูธุรกิจของคุณอะมันสมหวังไหม มันรุ่งเรืองไหม มันปังปุริเย่ไหมนะคะ เราจะรับฟังกับคนที่มีประสบการณ์นะ กับคนที่ ให้ไอเดีย ให้คำแนะนำ และไม่พูดแบบว่าทำเนี้ยเลย ทำตามฉันบอกเลย นู่นนี่นั่น เขาไม่ได้พูดแบบนั้น เขาบอกว่าก็ลองเอาไปเก็บพิจารณาดู อันไหนดีก็เอาไปใช้ อันไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องเอาไปใช้ เพราะว่าคนเรามันคิดไม่เหมือนกัน นี่นะคะ นี่คนแบบนี้แหละ เราถึงจะรับฟัง คนแบบนี้แหละ เราถึงจะรับฟัง มันถึงแบบว่าทำให้ไอเดียของเรานะมันบรรเจิด เพราะว่าเขาไม่ได้มากดดันเราสังเกตนะคะ คนไหนที่เปิดร้านธุรกิจเป็นของตัวเองนะ ชื่อของเราเองนะ เขามีความกล้าแล้วหนึ่งที่กล้าจะเปิดนะสอง เขามีความคิดของเขา เป็นหลัก นะเขามีสามเขามีความมั่นใจ นะเขาถึงกล้าเปิด ตรงนี้นะคะเขาถึงกล้าเผชิญเขาถึงกล้าแบบว่าโอเควะ นะ ต้องลองสักครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่แบบอะไรแบบ เป็ดกาเป็ดกาไก่ นะเป็ดกาไก่เขี่ยไปเขี่ยมาเขี่ยถมอยู่นั่นแหละนะคะ มันไม่ใช่แบบนั้นทุกคนคุณสามารถให้คำแนะนำเขาได้ แต่คุณต้องคิดว่ามันไม่ใช่ธุรกิจของคุณ คุณยังทำมาคุณยังทำไม่รอดคุณยังทำล้มๆเละๆนะคุณยังทำให้เขาคุณยังเป็นลูกน้องเขา แล้วคุณยังไม่เจริญคุณยังไม่รวยนะคุณอย่าเพิ่งไป ให้คำแนะนำเขาแบบนั้นนะคะสิ่งที่เรากล้าเปิดถามเราว่าทำไมเรากล้าเปิดสิ่งที่เรากล้าเปิดตอนเราอยู่ประเทศไทย เราเปิดออฟฟิศทัวร์ทุกคนเรามีธุรกิจออฟฟิศทัวร์ขายอยู่ในพัทยา แต่ทีเนี้ยมาปีกว่าๆถ้าเราไม่มีปัญหากับแฟนเก่าเราเราก็ไม่ปิดนะ แล้วทีเนี้ย ทุกคนคิดว่ามันต้องดิวภาษากับมันต้องพูดภาษาอังกฤษเนาะดิวกับลูกค้า จะขายตั๋วให้ลูกค้ายังไงให้ลูกค้ายังไงมาซื้อตั๋วเรา นะ อันนั้นมันยิ่งกว่าที่เราทำตรงนี้นะแต่ก็สามีเขาก็ support ในการซื้อนู่นซื้อนี่ให้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะ แต่ถ้าสามีสั่งงาน สามีออเดอร์งานคิดเงินกับสามีไหม ถามว่าคิดไหมไม่คิดนะคะทุกคนเราไม่คิดเนาะเราอาจจะพูดหยอกเราไม่คิด เพราะว่าหนึ่งเขาหาให้เรากิน สองเขา support เราทุกอย่าง เรายังจะมีหน้าไปทวงเอาเงินกับเขาด้วยเหรอเวลาเขาสั่งของออเดอร์หน้าด้านมากเห็นแก่ตัวมากนะคะสำหรับเราเราไม่ไปทวงนะคะเพราะว่าเขา support เราทุกอย่างเขาหาให้เรากินเนาะเขาออกไปทำงานนอกบ้าน เขานำกับข้าวเข้ามาในบ้านเขาหากับข้าวเข้ามาในบ้านคุณยังจะหน้าด้านไปทวงเงินเอากับเขาด้วยเหรอเราไม่นะทุกคน แต่ก่อนถามว่ามีไหมเรามีเพราะเขาบอกให้ถามเอาพอเราไปถามเอา เราก็มีทะเลาะปัญหากันเราก็เลยไม่ถามเอาอันนี้คือนานแล้วนะ คือมันนานแล้วแต่เราก็จำมาตลอดนะประสบการณ์อะมันสอนเราทุกอย่างทุกคน นะเราไม่หน้าด้านไปทวงเอากับเขาหรอกนะ เขาออกไปทำงานนะ เขาเอากับข้าวเข้าบ้าน เขาให้เงินเราใช้ เขาซื้อเสื้อผ้าอาภรณ์ให้เราใส่ทุกอย่าง เขาพาเราไปเที่ยว ทุกปี นะ เขา หาความสะดวกสบาย หาความศิวิไลซ์ให้เราแทบทุกอย่างนะในสิ่งที่เราเรียกร้อง อาจจะได้ช้าแต่เขาก็พยายามหาให้เรา คุณยังจะหน้าด้านไปเอากับเขาเหรอยังจะหน้าด้านไปทวงเงินเอากับเขาเหรอถามจริงนะถามจริง ถ้าคนมีหัวสมองสักหน่อยอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าคนเห็นแก่ตัวนะคะ ที่แบบว่าไปทวงเอาเงินกับเขาที่แบบว่าสั่งของเขาสั่งของเราแล้วแล้วก็ไปทวงกับเขาไม่นะคะเราอาจจะพูดเล่นพูดหัวแต่เราไม่เอานะคะเพราะเรารู้อยู่แก่ใจว่าที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ที่เราอยู่ตรงนี้มาได้ทุกวันนี้ก็เพราะเขานะคุ้มกระบาลหัวเราอยู่คุ้มกะลาหัวเราอยู่นะ support เราทุกอย่างนะเป็นคนเดียวที่เข้าใจเรา นะอาจจะไม่ 100% แต่ก็เป็นคนเดียวที่เข้าใจเราเป็นเพื่อนคนเดียว เพื่อนแท้คนเดียวที่แบบว่ารู้ที่แบบว่าทำให้ทุกอย่างที่แบบว่าคอยช่วยคอย support นู่นนี่นั่นนะ เป็นแม้กระทั่งพ่อเป็นแม้กระทั่งเพื่อนเป็นแม้กระทั่งผัวเป็นหมดทุกอย่าง Jingle Bell ที่อยู่ในครอบครัว ขนาดสายเลือดเราแท้ๆนะ เขายังไม่ได้แบบนี้เลยเขายังไม่เอาเราเลย อ่ะแล้วเราก็ไม่เอาเขาด้วยตรงนี้นะคะทุกคน เรามาตอบคำถามนะคะสิ่งที่มาดราม่าต่างๆมาพูดลบๆต่างๆให้กับร้านของเรานะคะแล้วก็มาถามเราว่าขายได้บ้างไหมอะไรบ้างไหมช่วงที่เขามาถามนะคะทุกคนเราเพิ่งจะจดทะเบียนการค้าได้5วันเอง ได้5วันเองเขามาถามถ้าเป็นคุณคุณจะถามไหมแบบเนี้ยคุณจะมาถามลบๆไหมแบบเนี้ยว่าขายได้บ้างไหมอะไรบ้างไหมฉันเพิ่งจะจดทะเบียนการค้าได้แค่5วันคุณมาถามแบบนี้เหรอ ถักงานอยู่ทุกคนเราก็นั่งถักงานออเดอร์อยู่อะ แล้วไม่ได้ได้ยังไงอะถามจริงไม่ได้ได้ยังไงหลับหูหลับตาถามเหรอมีหัวสมองอะอย่าแบกไว้หนักบ่าเฉยๆนะ อย่าให้ใครเขาด่าแบบนี้นะคือแบบโง่เขลามากเลยนะแบบถามแบบโง่เขลาถามแบบ ไม่มีสมองนะ ถามแบบว่า ถามแล้วก็ได้เงินไหมโลภมากได้เงินไหมอันนี้คือเรามองเป็นโลภมากนะโลภมากในเรื่องเงินเงินทองทองแต่ปากว่าอาจจะไม่คิดเรื่องเงินนู่นนี่นั่นแต่คุณคิดในหัวสมองคุณคิดอยู่กูจะหาเงินยังไงวะส่งกลับไปที่บ้านกูจะหาเงินยังไงวะให้ได้เงินกลับไปที่บ้านนู่นนี่นั่นคุณคิดของคุณอยู่แล้วนะคะถ้าคุณไม่คิดคุณจะถามเรื่องเงินเหรอคุณจะถามเรื่องรายได้คุยกับเราไม่ได้จบแค่เรานะเอาไปคุยต่อเอาไปคุยต่อนะจ๊ะ เอาไปคุยต่อไม่รู้ดีหรือไม่ดีเอาเราไปคุยต่อตรงนี้นะคะมาถามเราในแบบลบๆถามเนี่ยมันในสิ่งที่เขาต้องการที่จะรู้นะแล้วเขาก็เอาไปคุยต่อไปพูดต่อนิสัยไม่ดีสันดานไม่ดีเรามองแต่เราไม่พูดนะเราคิดในใจแต่เราไม่พูด นะ คือตรงนี้มาเล่าสู่เล่าแชร์กันฟัง ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่แหวว ขอบคุณพนักงานของสามีที่คอยช่วยทุกอย่างนะคะ ขอบคุณพี่แหววที่ให้คำแนะนำแล้วก็ต้องขอบคุณสามี แล้วก็ขอบคุณพี่นิวนะคะตัวนี้นะคะทุกคน พี่แหววนี้จะพูดบอกว่าทำเลย ทำเลยเรามีรายได้อะไรอย่างเงี้ย ได้เงินค่าขนมลูก นู่นนี่นั่นนะคะทำเลย งานไหนที่แบบว่าขายดีในอเมริกานะทุกคน เพราะว่าพี่แหววเขาไปขายที่ตลาดเขาจะรู้ใช่ไหม เขาก็จะบอกว่า เฮ้ย ตัวนี้ขายดีนะ ลองทำตัวนี้ ลองฝึกมือตัวนี้ ตัวนี้ขายดีมากอะไรอย่างเงี้ย พี่แหววก็จะบอกนะคะ นะ ก็จะให้คำแนะนำคือแบบทำเลย <coughs> สมัครเลย มันไม่ได้แพงอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันรายได้เยอะจริงๆ ก็จะแนะนำมาแบบนี้นะคะ อะไรที่เราไม่เข้าใจเราก็จะทักไปถามพี่แหววนะคะ คือตรงนี้คือแกไม่มีแบบมาบังคับนู่นนี่นั่นพอเราไม่ทำตามมาดราม่าไม่มีนะคะไม่มีส่งข้อความมาดราม่าคือพี่แหววนี่แบบว่า nice มาก คือเข้าใจ American style ตรงนี้เนาะแล้วก็พี่นิวนี่ก็จะมา support นะคะ ในด้าน support แนะนำมั่งอะไรมั่งนะคะใครบอกขายดี แกก็จะเอามาบอกต่ออย่างเงี้ยว่าเออนี่ขายดีนะ อันนี้ขายดีนะอย่างเงี้ยตรงนี้นะคะ แล้วก็คนที่ช่วยมากก็คือแบบว่าสามี สามีก็คือ support ทุกอย่างเลย หานามบัตรให้ออกนามบัตรให้อะไรอย่างเงี้ยนะเราเป็นแค่คนออเดอร์ แต่สามีนี่คือแบบว่าเป็นคนทำให้ แล้วก็พนักงานสามีบอกทำเลย เขาต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ คือพนักงานสามีเขาก็มีร้านของเขาขายของเล่นนะ เขาก็แนะนำเลยว่าเนี่ยภรรยาเธอจะต้องไปทำตัวนี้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 ทำให้ครบเซตขายในออนไลน์ จะต้องเสียค่าออนไลน์ต่อเดือน จะต้องมี mailbox ส่วนตัว จะต้องมีDelivery Shipping ส่วนตัวตรงนี้นะคะ เขาจะต้องไปซื้อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ทำนามบัตรให้ด้วย เพราะว่าสามีเราไม่สามารถที่จะทำธงชาตินามบัตรให้ แล้วก็วัดสระเกศที่เป็นวัดภูเขาทองนะคะเราอยากได้สีทองนะคะ สามีไม่สามารถทำให้ได้ สามีก็ไปถามพนักงานที่ทำงาน พนักงานเขาก็ทำให้เลยนะ คือใจดีมากทุกคนใจดีมากทำให้เลยนะเขาทำให้เสร็จสรรพทุกคนได้นามบัตรได้นู่นนี่นั่น ได้อุปกรณ์ครบหมดแล้วนะ เหลือแค่ mailbox ส่วนตัวเวลาลูกค้าแบบเขา return อย่างเงี้ย ก็จะมี mailbox ส่วนตัวนะแล้วก็ mailbox ส่วนตัวนี้ก็ต้องไปเช่าอยู่ USPS นะคะ เป็นรายปีเนาะแล้วก็ชิปปิ้งส่วนตัวนะคะ เราก็ต้องกรอกสมัครเข้าไปนะคะ เสียค่าสมัครนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็จะมีเว็บไซต์ออนไลน์ส่วนตัว เว็บไซต์ออนไลน์เนี่ยก็คือแบบว่าเราก็ต้องเสียเป็นรายเดือนนะ อันนี้พนักงานก็แนะนำมาหมดทุกอย่าง jingle bell หมดทุกอย่างนะคะอ่ะตรงนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มา support ที่คอยช่วยเหลือและ support Thank you for you guys supporting my small business นะคะทุกคนขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามจ้า